ว่าลับหลังกูมึงพูดอะไรมาหมาใช่ไหมอีชอบอีชอบเลยจ้า I'm fine thank you ค่ะอย่าอย่าอย่ามาเยอะหยุดหยุดสักทีเฮ้อนิสัยแบบนี้ไปใช้กับแม่มึงเถอะเขาเพราะอะไรอะเหรอไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะจะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอ่ะเก่งอะไรกันนักอ่ะจะมั่นอะไรแบบนั้นไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
ท่าอะไรวะเนี่ย
มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะจะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอ่ะเก่งอะไรกันนักอ่ะจะมั่นอะไรแบบนั้นอ่ะ ไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วเอาไว้ใช้กับคนประเภทที่เกิดมาแล้วเก่งเลยสะกดคำว่าผิดไม่เป็น <laughs> ว้าวแล้วก็ไป
โอ้โหโอ้โหแดนเซอร์
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
ถูกน้ำหกนะแดนเซอร์
มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะจะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอ่ะเก่งอะไรกันนักอ่ะจะมั่นอะไรแบบนั้นไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพักอ่ะจะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้ง